วันนี้ผมจะพามาประกอบเครื่องคริปโตนะท่านผู้ชมซึ่งมันหาเงินให้เราได้เป็นแสนแสนล้านเลยนะเว้ย แล้วก็คอมลับอีกอันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะผมจะเอามาประกอบเป็นคอมที่โคตรเท่เลยนะ โอเคก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานคริปโตผลิตเงินเราว่ามันจะได้เงินเยอะสักแค่ไหนกันไปสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเราวัยรุ่นคริปโตว้ายสวัสดีนายสนใจคอมเราสักเครื่องไหมเราเปิดร้านคอมนะรู้สึกว่าหน้าตาแบบนี้มันจะเปลี่ยนไปมากนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ลงคลิปแบบนานมากเลย ผมจะเปิดร้านคอมโซนไหนดีปะร้านคอมผมมีอยู่แล้วนะนี่ for sale ตรงนี้เลยโอเคเรามาตั้งร้านเราตรงนี้แล้วกันจัดไปร้านคอมพิวเตอร์เรา <laughs> บอกเลย Toner nine คอมพิวเตอร์พร้อมให้บริการวันนี้ผมจะไม่มาทำอะไรเกี่ยวกับคอมนะท่านผู้ชม ผมจะพามาสร้างเหมืองคริปโตเว้ยคริปโตเคอเรนซีของเรานั่นเองนี่ซึ่งมันอยู่ชั้นใต้ดินผมก็ได้ปลดล็อกมาถึงขั้นนี้แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีที่ขุดเหรียญประมาณสี่จุดนะท่านผู้ชมนะภายในร้านของเราแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาปลดล็อกตรงนี้ก่อนมันใช้เงินทั้งหมด สอง เอ็ม เลยเหรอโอเคกดไปเลยมันให้เราทำอะไรบ้างวะอะไรนี่ซื้อเซิร์ฟเวอร์เหรอใช้เพชร เจ็ดจุดห้า ล้าน ตอนนี้ผมก็มีเพชรเยอะพอสมควรนะเพราะว่าที่ขุดเหรียญผมมันสุดยอดเหลือเกิน โอเคผมก็ปลดล็อกไปอ๋อ เราจะมาตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่นี่นะผู้ชมโอเคเราก็จะไปเราก็จะไปซื้อมานะท่านผู้ชมไปซื้อเครื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราเราสามารถปลดล็อกได้แบบหลายขั้นเลยนี่หว่าโอ้โหกี่จุดวะเนี่ยเฮ้ยนี่มีโต๊ะสำนักงานด้วยเหรอ ว้าวมันเป็นอะไรที่ดีเหลือเกินติดตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์สองจุดโอเคคิดถึงแบบนี้มากเลยไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวผมจะไปที่ Advanced Store เว้ยท่านผู้ชมอะไรนั่นด้านนั้นนะผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมจะมาซื้อเครื่องเกี่ยวกับคริปโตท่านผู้ชมเครื่องพวกนี้มันผมปลดล็อกไปแล้วนะผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนานมากโอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นสองนะท่านผู้ชมนี่ชั้นสองของร้านชื่อ map นี้ชื่อว่าอะไรใช่ไหมที่คุณเล่นอยู่ Custom พี ซี อ๋อเราต้องมาตอบคำถามอีกเหรอท่านผู้ชมไปถ้าเราขึ้นมานี่ เพนคำ <laughs> นี่ไงท่านผู้ชมเครื่องคริปโตของเราอันนี้คืออะไรแผ่นรองเมาส์เหรอ แผ่นรองเมาส์ห้าห้าหมื่นล้าน <laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีอยู่สี่แสนล้านโคตรรวยผมจะไปประกอบแล้วกันแต่ผมซื้อไปส่วนสองส่วนนะท่านผู้ชมนะ ซี พี ยู สองเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้ ซี พี ยู สองเครื่องไง เพราะว่าผมจะประกอบสองเครื่องอันนี้ power supply นะท่านผู้ชมตัวจ่ายไฟ อันนี้เป็นซิงค์พัดลมนะท่านผู้ชมระบายความร้อนสองตัวนะ อันนี้เป็นเมนบอร์ดไปใส่แรมใส่ ซี พี ยู สองอันเพราะว่าผมจะประกอบสองเครื่อง เอออันนี้อะไรเนี่ย เอส เอส ดี หน่วยความจำเอาไปสองชุดแล้วกันชุดละยี่สิบสี่ตัว อันนี้เป็นเอาไว้ใส่พวกฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่พวกหน่วยความจำ เอ็ม ทู เอาไปสองชุด อย่างละสองชุดนะท่านผู้ชมเพราะว่าประกอบเยอะ สองเครื่อง อันนี้แผ่นรองเมาส์แบบเยอะเลยใช้เงินแบบเยอะเดี๋ยวผมจะซื้อไปด้วยซื้อไปสักสี่แผ่นแล้วกันบอกเลยนะของพวกนี้มันช่วยหาเงินในแมปนี้ให้เราหมดทุกทุกอย่างเลย โอ้โหเงินผมหมดไปแบบเยอะเลยเงินเพชรผมผมจะ teleport ไปที่อื่นได้ไหมวะอิเล็กทรอนิกส์มาร้านนี้ดิเผื่อมีอะไรใหม่ผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยสำหรับ custom พี ซี ของเราโอ้แผ่นรองเมาส์ใช่ไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นเหรียญทองซื้อนะ เอ้ยสวัสดีนายกระโดดอะไรฮะนายไม่เคยเจอของอะไรหรือไงวะ อันนี้เป็นพรีเมียมนะท่านผู้ชมเป็น ของพรีเมียมมันไม่มีอะไรมาใหม่เลยเหรอ ผมมาดูชั้นแรกของร้านก็จะเป็นเงินเริ่มต้นหมดเลยนะ เดี๋ยวผมกลับไปร้านเดิมได้ไหมแป๊บหนึ่ง กลับไป advance คอมพิวเตอร์พวกนี้ก็ซื้อไปหมดแล้วนี่หว่า พวกนี้ไม่แน่ใจว่ามาใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่เราซื้อไปที่คีย์บอร์ดซื้อไปสี่ห้าชิ้นเลย ไปเปลี่ยนใหม่หมดนี่อย่างละสี่ชิ้นไปเลยหน้าจงหน้าจอแผ่นรองเมาส์ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปบ้านกัน ผมขอไปแก้ไขคอมพิวเตอร์ผมดีกว่าท่านผู้ชม ให้สเปคมันแรงขึ้นเว้ยเครื่องไหนดีวะ เอ๊ะอันนี้ทำไมไม่มีคอมอ่ะ ชุดสีชมพูผมทำไมไม่มีคอมอ่ะท่านผู้ชมไม่นะเดี๋ยวผมขอใส่คอมเครื่องนี้เข้าไปก่อนเออเป็นอันนี้ก็ได้ โอเคก็เสร็จแล้วมาแก้ไขคอมชุดไหนดีวะชุดนี้ดีกว่า โอ้ไม่เอาหน้าจอออกเอาใหม่เอาใหม่ add item ไหนวะ หน้าจอที่เราซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี่ไง โฟร์ เค สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ ติดตั้งได้สามจอเลยนะท่านผู้ชมหรือเปล่า ใส่ได้อีกจอหนึ่งป่ะ โอ้โหใส่ได้สองจอ ในแผ่นรองเมาส์ราคาหนึ่งพันล้าน <laughs> สี่สี่หมื่นล้าน เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรออ๋อแนวไหนวะเนี่ย ไม่รู้ดิซื้อไม่ได้ก็จัดไปไหนเมาส์เราเมาส์แพงเราอยู่ไหนวะ เมาส์อันนี้แน่เลยนี่ซูเปอร์อะไรนี่มีอะไรอีกวะหูฟังหูฟัง เออ add เข้าไป เมาส์ ในคีย์บอร์ดราคาแพงเราอยู่ไหนดิ <laughs> โคตรแพงเลยดูดิโคตรเท่เลยนะประเด็น นี่คีย์บอร์ด อาร์ จี บี มันกระพริบด้วยท่านผู้ชมดูดิ นี่แหละคือความแพงไปเดี๋ยวเราจะไปประกอบเครื่องคริปโตเราด้านล่างว่ามันจะหาเงินให้เราได้มากแค่ไหนไป อยู่ชั้นล่างนะท่านผู้ชมนะอาณาจักรคริปโต นี่เรามา add item กันเลย นี่เป็นตู้โอ้โหเราสามารถเปลี่ยนสีได้โอ้เปลี่ยนสีได้ท่านผู้ชม ผมว่าเป็นสีดำแล้วกันเอาสีขาวหรือเอาสีขาวดีวะ เออสีขาวดีกว่า เอาอันนี้ใช้อะไรวะ เออใช้อันทองเลยอันน้ำเงินมาผมจำไม่ได้ ใช้ใช้อันนี้แล้วกัน สามารถเปลี่ยนสีได้ ไม่เปลี่ยนสีนี้ดีกว่าให้มันตัดตัดกันหน่อย อันนี้เป็นหน่วยความจำนะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมต้องใช้อันนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชม เอาใหม่ เนี่ยอันนี้ผมใช้เหลืองๆผมผมว่าเอาแต่ทำไมกดใช้เป็นสีแดง เออช่างมันเถอะ ต่อไปเครื่อง เอส เอส ดี หน่วยความจำของเราจัดไป ใส่เข้าไปเอ้าทำไมติดตั้งเป็นสีแดงอะไม่ตรงปกอะ แล้วก็พัดลม อืม ต่อมา power supply โอเค เมนบอร์ดของเรา จะสีแดงเต็มเลยไปเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะผมขี้เกียจเปลี่ยนเฉย ซี พี ยู จัดไป แล้วก็ระบบระบายน้ำระบายความร้อนระบายน้ำบ้าเลย เอ้าพรีเมียมอีกแล้วเหรอ ไม่เปลี่ยนสีดีกว่า เปลี่ยนสีไฟก็ได้นะใช่ไหม อยากจะใช้เป็นไฟเขียวอะไรก็ว่ากันไป นี่ นี่ไฟเขียวนี่เป็นไง แต่เราไม่เห็นหรอกนะผู้ชมมันอยู่ด้านในไป แต่ถ้าอยากให้มันเห็นเราก็เปลี่ยนสีนะอันที่เป็นไอเทมด้านนอกนี่เห็นไหมอย่างเช่นอันนี้ไฟเขียว เออแล้วก็กดดอนไป อ้าวผมกดเสร็จผมภาพมันนี่เลยเหรอ เอ้ยดูดิท่านผู้ชมเครื่องขุดคริปโตผมโคตรใหญ่เลยแล้วติดตั้งเสร็จมันก็จะหน้าตาแบบนี้ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งไปแล้วสองเครื่องมันติดตั้งได้แค่นี้เหรอวะมันเพิ่มอะไรอีกไม่ได้เลยเหรอแล้วด้านนี้มันมีไว้ทำไมเนี่ยท่านผู้ชมใต้บันไดเราปลูกต้นมงต้นไม้เดี๋ยวเราไปดูร้านคอมนี่มันมีอะไรขายใหม่อีกปะวะ ร้านนี้ไม่มีอะไรขายจริงๆเหรอมันไม่มีอะไรใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่นะอุตส่าห์ฉันรอคอย ท่านผู้ชมมันผมจะเห็นทางไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมมันให้เรามาเก็บอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันผมจะเห็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวมันให้เราไต่ขึ้นมานี่ได้ด้วยเหรอ ท่านผู้ชมเห็นคอมเครื่องนี้ป่ะคืออะไรวะ เนี่ยมันมีคอมพิวเตอร์ให้เราเหรอ ให้เราสามารถกดซื้อได้นี่หว่ามันใช้เหรียญทองซื้อเอาท่านผู้ชม เคสคอมอย่างสวยเลยดูดิ เย็ดเคเอาดิ ประมาณสิบล้านเหรียญทองนะท่านผู้ชม แล้วตรงเหลืองๆมันไปไงอะไปนี่ได้ปะ เฮ้ยมันผมจะมาเล่น obby เลยวะ เราจะกระโดดไปได้จริงปะ อย่าตกนะเว้ย เผื่อมันมีอะไรให้เราไงด้านนู้น เห็นป่ะท่านผู้ชม โอ้ไปไม่ได้ว่ะ มันติดอยู่นี่ท่านผู้ชมมันไปไม่ได้ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาประกอบคอมที่ผมได้มาเมื่อกี้ก็คือคอมเคสเครื่องนี้เว้ย เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเท่สักแค่ไหนผมจะมาแต่งธีมไหนดีวะ ชมพูขาวผมก็แต่งไปเยอะแล้วเว้ยท่านผู้ชม เอาไปเป็นสีดำแล้วก็ไฟเป็นสีขาวงี้เหรอ ไม่รู้ว่ะ เคสขาวไปเลยแล้วก็ไฟสีเขียว เออเราลองมาแต่งธีมนี้ดูแล้วก็ใส่เมนบอร์ด เมนบอร์ดเราจะเป็นสีขาวเหมือนกัน เมนบอร์ดดำไฟเขียวงี้เหรอเออว่ะได้ได้ ต่อมา power supply power supply เรา power supply ดำไฟเขียว <laughs> นี่เป็นไง ซี พี ยู ซี พี ยู อันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่า ซี พี ยู ขาวไฟเขียวนี่ได้ได้ท่านผู้ชมสลับกัน แรมเราแรมแรม เอาแรมผมไปซื้อมาสองอันหนึ่งเหรอ มันใส่ได้สี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใส่ไป ใส่สองก็ได้โหเอามาสอง จริงแรมมันใส่ได้สี่ ความจำเหรอ ให้หน่วยความจำรูปหัวใจมาจากไหนนี่ โอเคผมจะใส่อันนี้แล้วกัน หน่วยความจำที่จริงมันใส่ได้สองนะท่านผู้ชม นี่เอาอันหัวใจใส่ไปอีกก็ได้ <laughs> เออแยกธีมหน่อย การ์ดจอ การ์ดจอขาวอ่ะการ์ดจอขาวไฟเขียวนี่ไงได้อยู่ ต่อไปพัดลม โอ้โหผมจะทนเปลี่ยนสีไม่ได้ทำไมเยอะจัง มาท่านผู้ชมพัดลมผมก็ได้ใส่ไปเยอะมากแล้วโอเคผมจะใส่เป็นดำเขียวพัดลม ต่อมาระบบระบายความร้อนเหรอเฮ้ยซิงค์อันไหนมันเท่ๆวะเฮ้ยอันนี้ก็เท่ เท่แล้วจะใส่ซิงค์ไปบังกันทำไมวะ เออใส่ไปบังกันจะเป็นไรปะ มันมีเหลืองมาด้วยนะผู้ชม ว่าแต่อันนี้เขียวไป แต่ขาวมันสว่างไปวะ อันนี้ดำก็มืดไป เออเอาประมาณนี้ก็ได้มั้ง นี่เป็นไงคอมผมโคตรเท่เลย ตั้งชื่อว่า <laughs> นี่แหละชื่อคอมผม นี่มาติดตั้งตรงนี้ก็ได้นะผู้ชม ทำไมโต๊ะอันนี้มันไม่มีคอมวะ นี่เป็นไง แก้ไขสีโต๊ะได้ปะเอาเป็นโต๊ะสีขาวเงี้ย โอ้โหมันก็ขาวเกินไป เออเป็นเทาๆก็ได้ นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมเราก็ได้โต๊ะคอม สุดแรงเอ้าทำไมคอมผมมันลอยได้หรือเปล่า เฮ้ยแนวไหนวะเนี่ย คอมลอยได้เหรอ <laughs> โอ้ไม่โอเคธุรกิจร้านคอมเราก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมเราก็ได้ประกอบคอมใหม่นะท่านผู้ชมนะคอมลับใครอยากได้ก็ลองไปซื้อดูกันได้แล้วก็ อาณาจักรคริปโตของเราก็จะประมาณนี้ ก็ ช่วยให้เราเงินหาเงินได้เยอะเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมมาร้านคอมเรา ก็ขอหยุดการทำงานเพียงเท่านี้เลิกงานแล้ว <laughs> แล้วก็ปิดร้าน โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมนะแบบนี้น่าสนใจเหมือนกันประกอบคอมเท่ๆสวยๆหลายเครื่องมากมายกันเลยทีเดียว